โอ้ย โอ้ยใครวะ มาสิวะไอจีแมน ฉันมาแล้ว โอ้โหดีกว่า ไม่มีที่ให้แกหนีแล้ว ไอ้พวกโง่ แกไม่รู้สินะว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ไม่รู้นะแต่แกต้องตายก่อนที่จะได้เห็นมันแน่ โอ้ยเพื่อ scientist เห็นมาเลย ไม่หรอก นี่คือสิ่งสุดท้ายที่แกจะได้เห็นอ๋อ ไม่ได้ไป ไป นี่นะนี่นะนี่นะ โอ้โหช่วย อ๋อ นี่นะ สอนแก ฉันไม่หลงกลหรอกนะ เฮ้ย ต้องการหัวแก เอาปืนไป ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยเจ็ตแพ็คฉัน มันนี่ไอ้ ของ นี่นะคุณก็ก่อนนะนะ ถ้าฉันเอาจริงแล้วแกไม่รอดแน่ ฆ่าพวกมัน เอาอีกแล้ว นี่นะนี่นะ จบแล้วไม่ช่วยแล้ว ออกออกออกฉัน แต่ฉันละพูด ตายซะเหลี่ยม อ้าย ไอ้โม่มาแล้วฮ่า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 โอ้ยตัวอะไรเทพไป อ๋อ โอ้ฮ่าตายแน่ตัวอะไรอีกเนี่ยไป ถึงเวลาที่ฉันต้องเอาจริง แกคิดว่า แผนโง่ๆของแกจะทำให้ฉันได้งั้นเหรอ ปล่อยฉันนะเว้ยฉันมาแล้วไอ้จีแมนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมาไกลๆเลย นี่เลย นี่ อ๋ออ๋อตายนะ เฮ้ย ฉันก็มีเหมือนกัน โอ๊ยปล่อยฉันด้วย โอ๊ย ฉันรอตายของแก นั่นเลย ตายซะ แกต้องการฉัน ต้องการแค่หัวแกนั่นแหละ ฉันจะฆ่าแกให้ได้ ไปไกล มาช่วยแล้วอ้า ข้าต้องรอด โอ้ย ไปละ โอ้ยเจ้านี่ โอ้ยเมื่อไหรจะฆ่ามันได้สักทีวะ โอ้ย พี่ใหญ่ ไปกัน ฉันรู้ว่าเธอเห็นอะไร ฉันช่วยเอง นี่ไง ฉันจะฆ่าพวกแก ยิงมาเลยยิงมัน เลย
Wait, stop blasting. It's not one of them.
หยุด ก่อน
You're an ally, right?